ไปไหนอะ มึงมาถูหน้าไงวะถูตัวถูเนื้อหน้าดิตะบูตะเบอมา
ครับตอนนี้เราก็อาบน้ำนาคก็ขอเชิญพี่ป้าน้าอา
มาเลย
ท่านที่เคารพและนับถือทุกท่านได้อาบน้ำนาคกัน
สบู่อยู่ไหนล่ะ
ขมงขมิ้นมีไหม
นะครับ
เตรียมแล้วขมิ้นอยู่ไหน
ครับนี่เป็นการรอคอย
ทูนขมิ้น
ของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายที่ป้าน้าอามา
ทูน ขมิ้นไป ไหนไม่รู้ อาเทพขมิ้นอยู่ไหนครับ
ยี่สิบปี
นะหาดิทูนหาดิ
ก็ในวันพรุ่งนี้ ก็
ขมิ้นอยู่ไหนครับขอขมิ้นหน่อย
จะเป็นประสงค์
เอาไม่อาบก่อนนะอาบก่อนแล้วก็ทาไหมเหรอ
ของคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งใจรอคอย
โปะทีเดียวนะโอเคเตรียมไว้เตรียมไว้ไหนไหนอยู่ไหน
ว่าจะได้เป็นญาติพระพุทธ
นี่ได้มาแล้ว
อ่าเตรียมไว้แล้วโอเคครับเตรียมไว้ครับ
ศาสนา ซึ่งขณะนี้ก็ได้อาบน้ำนาค
เตรียมไว้เตรียมไว้ แล้วก็โปะทีเดียว
อาบให้เสร็จก่อนแล้วก็ไว้
โอเค
อายพ่อแม่แม่อาบก่อนเขาได้เป็น
เขาเรียกว่า
ตอนโปะขมิ้น
ล้างน้ำ
ไม้
บนสิ่งที่
ตอนโปะขมิ้นจะเปลี่ยนกางเกงขาสั้นสีเก่าๆหน่อยไหมมันไม่ออกเลยนะไม่เป็นไรนะ
อยู่ภายนอกคือร่างกายให้สะอาด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้ง
ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ชำระ ร่างกายภายในคือจิตใจ ให้เป็นคนที่มีธรรมะ หรือที่เรียกว่าคนสุข คนสุขในที่นี้ก็หมายถึงคนที่ได้อบรม บ่มนิสัย จากสำนักครูบาอาจารย์ ตาม ธรรมเนียมของคนไทยเขาถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณบิดา
กิน กินกินหมูเจียวนี่มันคลาสสิกมาก
กินอะไรนะ
มารดา
มันจำได้เลยตอนเด็ก
การที่ไปบวชเขาก็นาค
คือไม่รู้ผมหิวมั้ง
แล้วตอนสุกเสร็จแล้วร้อนเป็นชิ้นๆนะ
นี้เป็นที่สุด
เอาเอาซ้อนซ้อน
พริกป่นกับน้ำมันนะโอ้โห
ของชีวิตการเป็นมนุษย์
ลาดหัวหน่อย
ที่สุดของการเป็นลูก
เอาสองตัวดิ
พ่อแม่ปลาบปลื้ม
ช่าง มันจะได้เหยียบ
ดีใจ จนหาที่เปรียบไม่ได้
เอา มามามา
ภาพมาจากไหนวะ โคตรเท่
คนเราเกิดมา ที่พระท่านบอกว่าเป็นคนสุขหรือคนดิบก็หมายความว่าคนได้บวช คนที่ไม่ได้บวชเขาบอกว่าเป็นคนดิบ ไม่ได้อบรมบ่มนิสัยด้านพุทธศาสนา สมัยโบราณโบราณเขาถือนักถือหนาในการเรื่องบวช
นึกเอาด้วยนะตอนราดน้ำให้มันกระจาย จับนะ คลาสสิกมาก
แม้แต่ว่าจะมีครอบมีครัว เขาก็จะถามว่าได้บวชเรียนหรือยัง
อยู่ต้องทำกล้องสิบแปดหกแปดช็อต
ส่วนใหญ่
กดทีเดียวมันจะยิงให้ตัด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 
คนไทยจะถือ
ตั้งได้
ถ้าเป็นผู้ชาย
ฮะ
เพราะผู้ชายนั้นจะต้องเป็นผู้นำในครอบครัว
ไม่ใช่สงกรานต์จะบ้า
จะต้องถามว่า บวชหรือยังเขาหมายความว่าได้อบรมบ่มนิสัยหรือยัง การเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ จะ เป็นคนมีธรรมะ ตามคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราชาวไทยได้ถือเป็นหลักไทย
ไปต่อเลยครับญาติๆเดินทางไกลๆก็จัดไปเลย
ใน ชีวิตของเรา
มา ลงอีกทีอีกอีกอีกเอ้าเกือบเก้าแล้วนะมันเถอะ เออนั่นแหละแจ่ม สวยงามเป็นที่สุด
ซึ่งในวัน
น้ำเด้อ
พรุ่งนี้จะได้บวชเป็นพระ
เด็ก ไม่ได้อาบมาหลายวันแล้วอ่ะ
ตอนเย็นวันนี้
สักทีนึงเถอะ
ก็โดยเวลาประมาณห้าโมงจะได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้า มาเทศสอนนาค แต่ในช่วงนี้ก็
พ่ออาบยัง
ขอเชิญนะครับ ที่จะอาบน้ำนาค
ตัดไป
น้ำมันเริ่มเย็น
มันเหมือนแอร์ตันแอร์